มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ มาดูมันจะมีความเสี่ยงกันอยู่นะว่าเกมนี้เป็นยังไง มานี่หน้าเนี่ยมันจะให้สามารถกดได้นะ ว่าเราจะเอาเพิ่มอีกหรือเปล่านะลูกบอลไหมยังไม่ได้ลูกบอลนะนี่กดอีกทีนึง โอ้ถ้ากดอีกทีเป็น200เลยเหรอ โอ้ยังไม่ได้ลูกบอลอีก กดลูกบอลโอ้โหลูกบอลยังไม่มา ลูกบอล ไม่มาเปลี่ยนดีกว่า มาลูกบอลมาแล้วนะ ไม่เอายังไม่สวย ยังไม่สวย ยังไงดี โอ้โหว้าวยาวๆอุ้ยลองกดไหม ลูกบอลมาไหม ลูกบอลมาไหม โอ้ยลูกบอลมาไหมลูกบอลไม่มาลูกบอลโอ้โหลูกบอลไม่มาว่ะ ลูกบอลโอ้โหลูกบอลไม่มา400กว่าแพงเกิน มันสามารถสุ่มในนี้ได้โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไม่น่าเกลียดนี่เราสามารถกดได้อีกนะถ้าถ้วยรางวัลมา3แถวนี้ได้กำไรนะแต่เราไม่กด เพราะว่ามันเสี่ยงเกิน มาดูกันโอ้โหมันว่าวยาวอย่างนี้โอ้ยคูณ2โอ้คูณ2โอ้ย เฮ้ย ถ้วยรางวัลเต็มหน้านะคูณ2นะอยู่ที่สุ่มคูณ2ไม่สุ่มคูณ10มาเลยอะ สวยหรูนะเกมนี้เกมน่าเล่นนะเพื่อนๆนะลองกันได้ลองกันได้นี่มันสามารถกดได้อีกนะ ลองกดไหม3บาท เป็นเท่าไหร่92น่าเล่นอยู่เท่าไหร่400น่าเล่นอยู่ เท่าไหร่2บาทน่าเล่นโอ้ไม่มาจริงเหรอ2บาทกดไปดิ เท่าไหร่4บาทกดไปดิเฮ้ยไม่มาจริงเหรอ มันไม่ให้กดแล้ว หมดของมันนะอุ้ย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 ยังไงดี800ลองดูไหมมาดิ1บาทมาโอ้1,800แพงเกินไป มา ไม่เอา ไม่คูณ2มาไหมโอ้ลูกบอลโอ้น้อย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  ลูกบอลถือว่าน้อยนะโอ้โห ใช้ได้อยู่ไปเบ็ด50ดีกว่า เบ็ด50ไหม ไป เฮ้ยน่ากดนะ น่ากดนะ <laughs> รองเท้าเนี่ยแต่มัน 2,000 กว่าเนาะแพงเกินโอ้ยคูณ2มาแล้วยังไงยังไงคูณ2เรียบร้อยฮะ มา 2,000 กว่ากดไหมกดไหม 5,000 กดไหม มีใครกล้ากดไหม คูณ2นะ ลองไหมทีนึงลองไหม ไม่ได้เสียไป 5,000 250 100 บาท5 บาท 6 บาท 400โอ้โหไม่มาจริงเหรอ8 บาท โอ้1,000 กว่าไม่เอาละเปลี่ยน โอ้โหแย่อย่างนี้ <laughs> แย่เลยลองกดว่านกหวีดไม่มาเอ้ยอะไรเนี่ยแย่จัง มาขอขยับไปเบ็ดละ100ดีกว่า ไป เกมนี้สนุกอยู่นะ เถื่อนๆอยู่คูณเมื่อไหร่จะมาเอ่ย มา โอ้ 4,000 เลยเหรอ กดนี้ดีกว่า เท่าไหร่เนี่ยกระบอกน้ำเหรอคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มเลยกดโอ้โหไม่มาไม่เอามันลุ้นได้2ต่อนะเพื่อนๆนะ เอาไงดีอะ 2,000 บาท ลองไหมไม่ลองมันไม่คูณ โอ้ยอย่างนี้น่าลองอย่างนี้น่าลอง น่าลองน่าลอง ยังไงต่อ ยังไงต่ออ่ะเพื่อน มันรออะไรอ่ะค้างเหรอ ค้างไหมหรือไง เฮ้ย เฮ้ย ค้างเลย เอา คิดไม่ออกเกมคิดไม่ออก เอ้ยแป๊บนึงนะ เกมคิดไม่ออกเหรอ คูณ5โอ้ย <laughs> เฮ้ย ชนะเว้ยมามีทุนแล้วมา bet 200เลย bet 200ดีกว่าไม่เอา bet 200ป่ะ ลองดู bet 200นะกดมือไปเทอร์โบด้วย มากดดูกระบอกน้ำ กระบอกน้ำ15 บาทกระบอกน้ำ ไม่มาวะไม่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้คูณไม่มานะ คูณไม่มานะ9,000ลองกดไหมไม่กดดีกว่าไปเถอะมา ดูตัวคูณนี้ดูตัวคูณนี้ มาคูณ3ว่ายังไงเอ่ย ว่ายังไงเอ่ย ว่ายังไงเอ่ย มันเหรอเกมนี้มันเหรอไป มีทุนแล้วไป bet 500ดีกว่า bet 500ไว้มีทุนแล้วเว้ยเอ้ย มาดิ คูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่ คูณเด้งไหมคูณเด้งไหมคูณยังไม่เด้งอ่ะโอ้โหลูกบอลลูกบอลลูกบอลอุ้ย ไอ้เหี้ยผมลืมดู10,000 บาท รีบกดเกิน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อะไรเนี่ย โอ้ ค้างอีกแล้ว อะไรวะแป๊บนึงนะโอ้โหเกมอะไรเนี่ย มา ขอสวยๆหน่อย ขอสวยๆสักดอก ขอสวยๆสักดอกไปเบ็ดละพันเลยดีกว่ามันไส้ หงุดหงิดละ หงุดหงิดละ มาดิ มา เบ็ดละพันเบ็ดละพันเบ็ดละพันยังไง ว่าไงเบ็ดละพันว่าไง ตัวคูณไปไหนตัวคูณไปไหนหมดโอ้ย20,000 กว่าเลยเหรอแพงโคตร คูณก็ไม่มาเบ็ดละพันว่าไง ว่าไงโอ้โหต้องลด bet ละเหลือ bet 500เมื่อกี้นี้ผมพลาดไปกด อันนั้นน่ะ แย่เลย โอ้ย เซ็งเลย พลาดอ่ะเขาเรียกว่าพลาดนะเพื่อน โอ้โหเมื่อกี้พลาดไปกดเป็นหมื่นเลยลืมดูว่ามันกี่บาท เอาแต่จะกดอย่างเดียวนะ หงุดหงิดเลย โอ้คูณ2มาโอ้โหไม่ได้เลย เซ็งมากเมื่อกี้นี้พลาดไปกด แย่เลย แหมเสียดายจริงๆเลย เสียดายมากๆอ่ะไม่ใช่เสียดายจริงๆอ่ะเสียดายสุดๆแย่มาก เอาได้อยู่กลับมา โอเคฮะแล้วพบกัน <laughs> ในคลิปหน้านะเมื่อกี้พลาดกดเสียเงินไปเป็นหมื่นนะโอ้โหแย่จริงถ้าเข้าก็ดีนี้มันไม่เข้าไงเข้าใจไหม